ที่บริเวณสะพานนาฏศิลป์นะครับสะพานหมู่บ้านมั่นคงนะครับนางสาวภาสินีสุวรรณเจริญหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีพร้อมเครื่องจักรกลเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานปภ.ลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำนะครับบริเวณคลองน้ำใสทั้งบริเวณสะพานนาฏศิลป์นะครับสะพานหมู่บ้านมั่นคงสะพานท่าช้างสะพานสปก.รวมระยะทางกว่า 2,400 เมตรทั้งนี้นะครับบริเวณดังกล่าวก็เป็นพื้นที่รุ่มต่ำแล้วก็ใกล้ทางระบายน้ำเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับปัญหาอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นกับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยคือเกิดขึ้นซ้ำซาก
ค่ะ
อย่างพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับบริเวณสะพานนาฏศิลป์หน้าวิทยาลัยนาฏศิลป์วิทยาลัยสารพัดช่างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีตรงนี้นะครับเคยเกิดปัญหาอุทกภัยทางจังหวัดจันทบุรีนะครับจึงมีการจัดตั้งโครงการพัฒนาคลองน้ำใสเตรียมรับมือมานะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็บอกว่าสามารถระบายน้ำได้อย่างดีเลยนะครับสามารถสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างมาก
ค่ะ
นึกว่ามันจะเหมือนเดิมไงเหมือน มันก็มาตอนตี 2ตี 3อ่ะเคยเห็นข่าวเขาว่ามันจะมาเนาะก็เลยเตรียมตัวกับแขก เก็บเสื้อผ้าที่นอนอะไรพวกนี้แหละนอกนั้นก็ปล่อยมัน เก็บไว้เหมือนกันเก็บเตรียมไว้ตลอดนะแขวนไว้ข้างบนน่าจะรอดเนาะอยากให้
ด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีนะครับยังคงมีเป้าหมายนะครับในการที่จะพัฒนาเส้นทางน้ำให้ระบายได้อย่างสะดวกในพื้นที่หมู่บ้านชัยยันในเขตอำเภอเมืองที่ประสบปัญหาอุทกภัยเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับยังได้มีการปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์โดยรอบเพื่อให้เป็นลำคลองนะครับเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ให้เป็นแหล่งที่มีการพักผ่อนหย่อนใจของคนในพื้นที่ต่อไป
เราก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมรับอุทกภัยด้วยนะคะแล้วก็เฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะก็ผลปรากฏว่าทุกหน่วยงานเนี่ยที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือที่เราเห็นก็คือสะอาดมากนะคะแล้วก็โล่งแล้วก็ปัญหา การน้ำท่วมขังรอระบายในเขตนี้นะคะหมดไปเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่ฝนตกมาต่อเนื่อง หลายช่วงเวลาแล้วตอนนี้นะคะก็ไม่มีน้ำท่วมขังรอ